หวานใจของสาวออมค่ะ ออมสุชาคบหลังแตกหักกับคู่จิ้นค่ะ แอดต้องบอกเลยนะคะว่าเบื้องหลังเนี่ยไม่อยากมองหน้ากันเลยนะคะ เปิดความรวยหวานใจของออมสุชาขึ้นแทนว่าเป็นไฮโซหมื่นล้านแฟนเก่าของอ้ำอีกแล้วแหละค่ะ แม่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับสาวออมสุชาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มีข่าวข่าวอยู่ตลอดแหละค่ะ เบื้องหลังเนี่ยมองหน้ากันไม่ติดสำหรับความสัมพันธ์พระเอกอดีตคู่จิ้นออมและไมค์พิรัชต์ค่ะ โดยล่าสุดสาวออมเปิดเผยรายการตีท้ายครัวบางช่วงบางตอนพูดถึงปมเกาเหลาไม้ในกองละครถ่ายบาร์ฟูเฮาส์สะดุดรักที่พักใจ เคยมีฉากหนึ่งนางเอกยุให้พระเอกเนี่ยดึงอีกคนหนึ่งมาจูบตอนซ้อมไม้ก็ทำเล่นๆไม่ได้ต่อบทต่อ ซึ่งตอนนั้นออมก็ง่วงก็บอกว่าไม้เลิกเล่นสักทีได้ปะทุกคนรออยู่ ตอนนั้นตนก็คงโหดด้วยละมั้งหน้าตึง เรื่องนั้นเนี่ยเหมือนจะไปทัดใจไม้นะก็จริงจังขึ้นมาบอกว่าไม่เคยมีใครมาพูดแบบนี้กับไม้นะ ตอนนั้นออมก็ระงับอารมณ์แล้วบอกว่ามาดิมาถ่ายละครกัน ตอนนั้นถ่ายซีนสุดท้ายแล้ว แต่ความตึงคือหลังจากนั้นเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่มองหน้ากันไม่ติด ตอนแต่งหน้าก็ต้องแยกกันไกลๆ ออมต้องต่อบทกับผู้กำกับ ไม้ก็ต่อบทกับผู้ช่วย พอเจอก็เล่นด้วยกันเลยแบบว่าเล่นไม่ต่อบทด้วยกัน หลังจากวันนั้นก็เป็นวันที่นักข่าวเข้ากองก็เลยต้องเล่นฉากหนึ่งให้เขาเก็บภาพเป็นซีนทะเลาะกันแล้ววิ่งไปรอบโต๊ะอาหารออมก็เอาเก้าอี้ปาใส่เขาก็เหมือนแบบว่าขาเจ็บแหละเราก็นอกบทไม้ก็คือเงยหน้ามองขึ้นแล้วปาของใส่ออม ออมก็หลบ แต่พอละครออนมันก็ดังก็กลับมาเจอกัน แล้วก็มีโปรเจกต์ต่อด้วยกันอีกก็เลยมาคุยเปิดใจ แล้วก็เรื่องนี้มาคุยด้วยกันว่ามันตลกดี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของเจ้าตัวออกมาเปิดเผยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยทางด้านของแฟนใหม่เองเนี่ยต้องบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดานะคะเป็นถึงผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงแอมพิธานค่ะ เป็นกรรมการบริษัท KCE อิเล็กทรอนิกส์จำกัดมหาชน ซึ่งยังพ่วงตำแหน่งดูใจหัวใจนักแสดงสาวอย่างออมสุชาอีกด้วย เป็นยังไงมาชมกันค่ะ